สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็ มา รดน้ำครับผม ให้น้ำทุเรียนช่วงระยะ เริ่มเข้าหัวกำไลครับผม ระยะดอกหอมที่จะเข้าหัวกำไลครับ ก็ กำลังเริ่มครับผมเริ่มจากรุ่นมะเขือพวง ตอนนี้ตูดก็เริ่ม เริ่มแหลมครับผม ตูดเริ่มแหลม ตอนนี้ผมก็เริ่มเริ่มถอยน้ำนะครับ จากปกติผมลดอยู่ สี่สิบนาทีครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มลดลงมาเหลือครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะไปยืน ยืนพื้นที่ยี่สิบนาทีช่วง หัวกำไลผม ถ้าเริ่มเห็นหัวกำไลชัด ก็จะเริ่มถอยลงมาที่ยี่สิบนาทีครับ ก็ <coughs> ประมาณว่า ถ้าเพื่อนๆลดอยู่เท่าไหร่ครับผมสมมติลด อยู่ห้าสิบก็เหลือยี่สิบห้า ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆผมให้มันเหลือครึ่งหนึ่งของที่เคยลด ในช่วงดอกบานนะผม เพื่อที่จะให้เกสรมัน มันผสมติดได้ดีขึ้นครับผมไม่ให้ดอกมันบานเยอะเกินไปครับผม ช่วงนี้ก็เลยมางดน้ำ ก็ เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นที่ไม่ ไม่รดน้ำครับ ตอนนี้ดอกก็ประมาณนี้ครับ มาครับผม นี่ครับ ดอก ย้อนแสงไหมครับ ตอนนี้ <coughs> ตูดก็เริ่มเริ่มจะแหลมครับแล้วก็มีกลิ่นหอมครับผมที่เขาเรียกว่าดอกหอมก็คือกลิ่นมันกลิ่นมันจะหอม เขาก็เลยเรียกว่าดอกหอมครับผมแล้วก็เขาต่อไปก็จะเป็นรุ่น หัวกำไล หัวกำไลก็ตรง ตรงตัวนั่นครับเหมือนหัวกำไลที่เขาใส่ข้อมือกันนั่นนะครับ หัวกำไล นี่เห็นไหมครับ ดอกก็ กำลังเริ่มเริ่มแหลม ก็ช่วงนี้ก็ ถอยน้ำครับผม เพราะผมก็ลดอยู่สี่สิบ ก็จะถอยลงมาเรื่อยๆครับไม่ถอยทีเดียวครับผม วันนี้ก็เริ่มถอยวันแรกครับ ถอยมาที่สามสิบนาทีสัก สามรอบ เพราะผมลดอยู่วันเว้นวันวันเว้นสองครับผมแล้วแต่ วันไหนว่างผมก็เข้ารถ ก็จะสัก ครึ่งชั่วโมงนี้ก็น่าจะลดประมาณได้สัก เกือบอาทิตย์ ก็จะเข้าสู่ดอก หัวกำไลเต็มตัวครับก็จะลดเหลือยี่สิบนาที ก็ไปครับประมาณเกือบสิบวัน ดอกก็น่าจะบาน พอระยะเวลาแต่ละรุ่นมันห่างกันประมาณเจ็ดวันสิบวัน ประมาณนี้ผมห่างกันไม่เยอะ ก็ ต้นนี้ก็ ตูดก็เริ่มแหลม เมื่อเช้าผมก็มาฉีด บำรุงไปรอบนึงครับผม ยาที่ฉีดก็พวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็อะโทนิกครับผม เหมือนเดิมครับยาตัวเดิม ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็มีรุ่นเดียวผม ก็ห่างกันไม่ไม่เยอะประมาณสัก ไม่น่าเกินสิบวัน ก็มันก็ตอนออกก็ออกไล่ไล่ตามกันมาครับผมว่ามีรุ่นเดียว ก็รุ่นหลังก็ไม่เยอะไม่มีผมก็รูดทิ้งหมดครับ นี่ครับเหมือนรุ่นนี้ กระดุมเนี่ยมันก็มี มีไม่ไม่กี่ต้นครับผม ทีนี้ผมก็ลองลองเก็บไว้ก่อน ว่ามันจะร่วงหรือเปล่าถ้าไม่ร่วงก็เอาถ้าร่วงก็ปล่อยทิ้งไปครับ ต้นนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม แผลท็อปก็แห้งนะครับน่าจะโอเคแล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ก็ โอเคผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตทุเรียน ระยะ มะเขือพวงดอกหอมจะเข้าหัวกำไลครับผม ก็มาอัปเดตการให้น้ำด้วยผมว่าช่วงนี้ผมก็ถอยน้ำครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของดอกบาน ก็ถอยมาจนยืนพื้นอยู่ที่ยี่สิบนาทีครับผม ก็จนกว่าดอกจะบาน ดอกบานเสร็จหมดขึ้นหางแย้ค่อยเพิ่มน้ำขึ้นมาอีกทีนึงครับ ช่วงนี้ก็ถอยน้ำไปก่อนนะผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดต ทุเรียน ดอกระยะ มะเขือพวงเข้าหัวกำไล ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ